สวัสดีนักเรียนอีกครั้งหนึ่งนะครับ วันนี้ก็มาพบกับคุณครูโต้งอีกครั้งหนึ่งนะครับ ในรายวิชาพละศึกษา สำหรับวันนี้นะครับก่อนที่เราจะเรียนเกี่ยวกับกีฬากันนะครับ นั่นก็คือกีฬาเทเบิลเทนนิสนะครับ เราก็ต้องมารู้จักประวัติแล้วก็ความเป็นมาของกีฬาเทเบิลเทนนิสกันก่อนนะครับ ว่าเป็นมาอย่างไร สำหรับกีฬาเทเบิลเทนนิสนะครับ หรือเรียกกันจนติดปาก นะครับว่า ปิงปองนะครับ เป็นกีฬาที่รู้จักหลายๆคนรู้จักกันดีนะครับ แล้วก็เป็นกีฬาที่แพร่หลายได้รับความนิยมเล่นกันอยู่ทั่วโลกเลยนะครับ กีฬาเทเบิลเทนนิสเป็นกีฬาที่สามารถนำมาเล่นเพื่อสร้างความสนุกสนาน สร้างความสัมพันธ์ได้เป็นอย่างดีเพราะลักษณะการเล่นง่ายนะครับ แล้วก็ไม่ซับซ้อน ใช้พื้นที่ไม่มากนะครับ แล้วก็อุปกรณ์ก็ราคาไม่แพงนะครับ ไม่สร้างความยุ่งยากนะครับ เก็บรักษาก็ง่ายนะครับสำหรับกติกาการเล่นนะครับ การแข่งขัน ก็สามารถทำความเข้าใจได้ไม่ยากนะครับ ไม่มีความซับซ้อน รวมถึงนะครับสามารถเล่นได้ทั้ง วัยเด็กแล้วก็วัยผู้ใหญ่นะครับ อีกทั้งยังมีการที่เล่นเป็น แบบเดียวแล้วก็แบบคู่นะครับ อย่างที่เราเห็นในภาพกันนี้ก็คือจะเป็นการเล่นใน รูปแบบคู่นั่นเองนะครับ ซึ่งวิธีการเล่นนั้นก็ไม่ยากนะครับ โดยทั่วไปแล้วก็ รู้จักการส่งลูกนะครับ หรือการเสิร์ฟ การรับลูก แล้วก็ ตีให้ลูกลงบนโต๊ะฝ่ายตรงข้ามนะครับ แล้วก็ตีโต้กันไปมานะ อันนี้ก็เป็นการเล่นพื้นฐานนะครับ ถ้าเราสามารถ เล่น หรือปฏิบัติได้นะครับ เราก็สามารถเล่นกีฬาเทเบิลเทนนิสได้นะครับ อ่ะเดี๋ยวต่อไปเราก็จะไปชมในส่วนของประวัติ ของกีฬาเทเบิลเทนนิสกันนะครับ ว่าเป็นมาอย่างไรไปชมกันเลยครับ สำหรับประวัติกีฬาเทเบิลเทนนิสนะครับ เท่าที่มีหลักฐาน บันทึกพอให้ค้นคว้านะครับ ก็คือ ทราบได้ว่ากีฬาเทเบิลเทนนิสเนี่ย ได้เริ่มขึ้นที่ประเทศอังกฤษนะครับ ในปีคศ หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบ นะครับ ในครั้งนั้นอุปกรณ์ที่ใช้เล่นนะครับ ก็ไม่ไม่เยอะนะครับ ประกอบไปด้วยไม้หนังสัตว์นะครับ ซึ่งลักษณะคล้ายกับไม้เทเบิลเทนนิสในปัจจุบันนี้นะครับ หากแต่ว่าแทนที่จะขึงด้วยเส้นเอ็นนะครับ ก็ใช้เป็นแผ่นหนังสัตว์นะครับหุ้มไว้แทน นะครับ ที่ ลูกที่ใช้ตีเป็นลูกเซลลูลอยด์นะครับเวลาตีกระทบถูกพื้นโต๊ะแล้วก็ไม้ ก็มันจะทำให้เกิดเสียงดัง ปิ๊กปอกนะครับดังนั้นกีฬานี้จึงถูกเรียก อีกชื่อหนึ่งตามเสียงที่ได้ยินว่าปิงปองนะครับ แล้วก็ต่อมาก็มีวิวัฒนาการ เกิดขึ้นโดยไม้หนังสัตว์ได้ถูกเปลี่ยนเป็นแผ่นไม้แทนนะครับซึ่ง ก็มีการเล่นกันแพร่หลายในกลุ่มประเทศในยุโรปนะครับ สำหรับการแข่งขันชิงแชมป์โลกนะครับครั้งแรกก็จัดขึ้นณหอสมุดของ Lady Swinterring นะครับที่กรุงลอนดอนในประเทศอังกฤษนะครับในปี หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบหก นะครับแล้วก็หลังจากนั้นมาจนถึง ปี หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบเก้า ก็ได้มีการ แข่งขันกันมาเรื่อยๆนะครับแล้วก็มีการมอบรางวัล นะครับในประเภททีมชายในการแข่งขันชิงแชมป์โลกนะครับจึงได้ ตั้งชื่อการแข่งขันนี้ว่า Swintering Cup นะครับก็มาจาก ห้องสมุด ที่ใช้ในการแข่งขันครั้งแรกนั่นเองนะครับอันนี้ก็ในส่วนของ ในส่วนของการแข่งขันชิงแชมป์โลกนะครับ สำหรับเทเบิลเทนนิสนะครับแห่งประเทศไทย ประวัติกีฬาเทเบิลเทนนิสในประเทศไทยนั้นก็ คนไทยก็รู้จักแล้วก็คุ้นเคยเล่นกีฬาเทเบิลเทนนิสกันมานานแล้วนะครับแต่โดยทั่วไปมักจะรู้จักกันในชื่อ ปิงปองนะครับตามเสียงที่เราได้ยินเสียงกระทบที่เราได้ยินนั่นเองนะครับมากกว่าชื่อที่เป็นทางการก็คือเทเบิลเทนนิสนะครับอย่างไรก็ตามนะครับ ก็ไม่ปรากฏหลักฐานแน่ชัดว่าใครเป็นผู้นำเข้ามาและ เริ่มเล่นกันครั้งแรกเมื่อใดแต่สันนิษฐานว่า นะครับ คงมีการเล่นแข่งขันตลอดจนมีการเรียน การสอนเนี่ย ในประเทศไทยเรามาไม่น้อยกว่า สามสิบ ปี แล้วนั่นเองนะครับนั่นก็คือว่า กีฬาปิงปองเนี่ยเข้ามาในประเทศไทยเนี่ยไม่น้อยกว่า สามสิบ ปีแล้วนะครับแต่ว่าสำหรับคนที่นำเข้ามาแล้วก็การเริ่มเล่นครั้งแรกนั้น ไม่มีบันทึกอยู่ในประเทศไทยของเรานะครับ ต่อไปก็จะเป็นในส่วนของอุปกรณ์กีฬาเทเบิลเทนนิสนะครับสิ่งแรกที่เราจะมาทำความรู้จักกันก็คือ ในส่วนของโต๊ะปิงปอง สำหรับโต๊ะปิงปองนั้นนะครับพื้นด้านหน้าของโต๊ะปิงปองที่เราเห็นเป็นสีเขียวๆนี้นะครับเขาเรียกว่าพื้นโต๊ะนะครับพื้นผิวโต๊ะนะครับจะเป็นรูปสี่เหลี่ยมพื้นผ้านะครับ ซึ่งจะมีความยาวก็คือ สองจุด เจ็ดสี่ เมตรนะครับ ถ้าเป็นฟุตก็คือจะเท่ากับ เก้า ฟุตนะครับ ความกว้าง สำหรับความกว้างนะครับก็จะอยู่ ที่ หนึ่งจุดห้าสอง ห้า เมตรนะครับ หรือ ห้า ฟุตนั่นเองนะครับ แล้วก็จะต้อง สูงได้ระดับโดยวัดจากพื้นที่ตั้งนะครับ เอาง่ายๆก็คือมีความสูงนั่นเอง สูงจากพื้นขึ้นมา เจ็ดสิบหก เซนนะครับ หรือถ้าเป็นฟุตก็คือ สอง ฟุต หก นิ้วนะครับ ทีนี้พื้นผิวเนี่ยอาจจะทำด้วยวัสดุใดก็ได้นะครับ แต่จะต้องมีความกระดอนนะครับ สม่ำเสมอเมื่อเอาลูกเทเบิลเทนนิสเนี่ย ปล่อยลง ในระยะสูง สามสิบ เซนนะครับ เมื่อปล่อยลงไปแล้วนะครับ ลูกจะต้องกระดอนขึ้นมา ประมาณ ยี่สิบสาม เซนติเมตรนั่นเองนะครับ ต่อไปก็คือผิวโต๊ะเนี่ยจะต้องเป็นสีเข้มสม่ำเสมอแล้วก็เป็นสีด้านนะครับ ไม่สะท้อนแสง ซึ่งในข้อนี้นะครับจำเป็นอย่างยิ่งนะครับ ถ้าเกิดเป็นสีที่ฉูดฉาดสะท้อนแสงนะครับ มันก็อาจจะทำให้สายตาล้านะครับได้ง่าย เพราะว่าการ เล่นเทเบิลเทนนิสนั้นต้องอาศัยสายตาด้วยนะครับ เป็นหลักเลยนะครับ ทีนี้ เราจะสังเกตเห็นได้ว่านะครับ ขอบของทั้งสีด้านนั้นนะครับ จะทาด้วยสีขาว ซึ่งจะมีขนาดความกว้างอยู่ที่ สอง เซนติเมตรนะครับ แล้วก็เส้น อ ของพื้นผิวโต๊ะนะครับ ด้านความยาว สองจุดเจ็ดสี่ เมตร ทั้งสองด้านเรียกว่าเส้นข้างนะครับ ส่วน เส้นพื้นผิวโต๊ะด้าน ความกว้าง นะครับ ที่มีความยาว หนึ่งจุดห้าสองห้า เมตรนั้นนะครับ ทั้งสองข้างเรียกว่าเส้นสกัดนั่นเอง นะครับ ต่อไปนะครับอีก อุปกรณ์อีกหนึ่งอย่างที่เราจะต้องรู้จักก็คือเสาแล้วก็ผ้าเน็ตปิงปองนะครับ ซึ่ง ผ้าเน็ตปิงปองเนี่ยก็คือจะเป็นตาข่ายขึงตึงนะครับ แล้วก็ต้องยึดด้วยเชือกที่ผูกติดปลายยอดเสานะครับ ซึ่งยอดเสานี้ จะต้องสูงจากพื้นผิวโต๊ะก็คือ สิบห้า จุดสองห้า เซนติเมตรนะครับ แล้วก็ ถ้าเป็นวัดเป็นนิ้วก็คือ หก นิ้วนั่นเองนะครับ ส่วน บนสุดของตาข่ายนะครับ ตลอดแนวยาวเลย ยาวจนสุดเลยนะครับ จะมีความสูงจากพื้นโต๊ะก็คือ สิบห้าจุดสองห้า เซนติเมตรเช่นเดียวกันนะครับ ส่วนล่างสุดของตาข่ายตลอดแนวนะครับยาวจนชิด พื้นโต๊ะให้มากที่สุดนะครับเท่าที่เป็นไปได้แล้วก็ส่วนปลายของตาข่ายทั้งสองข้างจะต้องอยู่ชิดกับเสาให้มากที่สุดเท่าที่เป็นไปได้นะครับนั่นแสดงว่า ส่วนล่างของตาข่ายนั้นจะต้อง อยู่ชิดกับขอบโต๊ะแล้วก็ต้องอยู่ชิดกับเสา นั่นเองนะครับสำหรับเสาและผ้าเน็ตปิงปอง ต่อไปนะครับเป็นอีกหนึ่งอุปกรณ์ที่จะต้อง รู้จักก็คือลูกเทเบิลเทนนิสนะครับซึ่งลูกเทเบิลเทนนิสนั้นจะต้องมี ความกลมแล้วก็มีเส้นผ่าศูนย์กลางที่ สี่สิบมิลลิเมตรนะครับ ลูกเทเบิลเทนนิสเนี่ยจะต้องมีน้ำหนักอยู่ที่ สองจุดเจ็ด กรัมนะครับแล้วก็จะต้องทำด้วยเซลลูลอยด์หรือวัสดุพลาสติกอื่นที่เป็น อื่นใดที่คล้ายคลึงกันนะครับแล้วก็ต้องมีเป็น มีสีขาวหรือไม่ก็สีส้มนะครับและจะต้องเป็นสีขาวหรือส้มเนี่ยจะต้องเป็นสีด้านด้วยนะครับเพราะว่า สองสีนี้จะเห็นได้ชัดเมื่ออยู่บนโต๊ะที่มีสีเข้มนะครับ และ อีกวัสดุหนึ่งซึ่งสำคัญ ไม่แพ้กันนะครับแล้วก็สำคัญอย่างยิ่งเลยก็คือไม้เทเบิลเทนนิสนะครับ ซึ่งไม้เทเบิลเทนนิสนั้นจะมีรูปร่างหรือ ขนาด หรือว่าน้ำหนักอย่างไรก็ได้แต่ หน้าไม้จะต้องแบนเรียบและแข็งนะครับ บางครั้งนักเรียนอาจจะเคยเห็นไม้ที่เป็นสี่เหลี่ยมอันนี้ก็มีเหมือนกันนะครับแต่ ส่วนใหญ่แล้วก็จะนิยมใช้เป็นรูปโค้งๆมนๆอย่างที่นักเรียนเห็นในภาพนะครับ สำหรับหน้าไม้เทเบิลเทนนิสด้านที่ใช้ตีลูกจะต้องมีวัสดุ ปิดทับนะครับนั่นก็จะต้องเป็นเม็ดยางนะครับ ซึ่งเมื่อปิดทับหน้าไม้ นะครับอันนี้ต้องใช้กาวนะครับจะต้องมีความหนาทั้งสิ้นไม่เกินสองมิลลิเมตรหรือนะครับเมื่อเราสอดใส่แผ่นยางอันนี้มันจะเป็นสองชั้นนะลูกนะครับ ถ้าเราดูในตามภาพนะครับ อันนี้ก็จะเป็นชั้นๆเนาะตรงกลางสุดนั่นก็คือเป็นไม้นะครับ ซึ่งอันนี้ก็จะทำจากไม้อัดหรือไม้ชนิดอื่นๆนะครับที่ใช้ทำเป็นวัสดุนะครับเราก็จะมีเป็นเขาเรียกว่า เป็น ฟองน้ำนะครับคล้ายๆฟองน้ำ นะครับแล้วก็สุดท้ายจะเป็นชั้นยางนะครับเป็นแผ่นยาง ซึ่ง ตัวแผ่นยางนั้นมันก็ช่วยให้ เวลาที่เราตีลูกนะครับ มันก็จะทำให้มีการสปินของลูกนะครับการเด้งของลูก ซึ่งทั้งสามอย่างนี้ก็จะเกี่ยวข้องกันนะครับ แล้วสุดท้ายก็คือหน้าไม้เทเบิลเทนนิสเนี่ยครับจะต้อง ด้านหนึ่งนี้จะต้องเป็นสีแดงสว่างนะครับแล้วก็อีกด้านหนึ่งจะต้องเป็นสีดำนะครับแล้วก็จะ ต้องมีสีกลมกลืนอย่างสม่ำเสมอไม่สะท้อนแสงด้วยนะครับอันนี้ก็คือตามหลักสากล ที่ใช้ในการแข่งขันเลยนะครับ อ่านะครับสำหรับวันนี้ก็ ไม่มีอะไรมากนะครับ ก็จะเป็นในส่วนของ ประวัติของกีฬาเทเบิลเทนนิสนะครับที่เกิดขึ้นครั้งแรกแล้วก็ เข้ามาในประเทศไทยแล้วก็อุปกรณ์ที่ใช้ในการเล่นเทเบิลเทนนิสนะครับ ซึ่งวันนี้คุณครูก็จะมีใบงาน ฝากให้เราทำนะครับก็จะเป็นใบงาน เกี่ยวกับประวัติแล้วก็ความเป็นมาของกีฬาเทเบิลเทนนิสนะครับซึ่ง เราก็ได้เรียนไป เมื่อสักครู่นี้แล้ว นะครับ แล้วก็ คุณครูก็จะมี คำถามทั้งหมดห้าข้อด้วยกันนะครับ อย่างที่เราเห็นอันนี้ห้าข้อนะครับข้อละสองคะแนน อย่างเช่นข้อที่หนึ่งก็คือเท่าที่มีหลักฐานบันทึก กีฬาเทเบิลเทนนิสเริ่มขึ้นครั้งแรกที่ประเทศใดอ่า เริ่มขึ้นที่ประเทศใดครับข้อที่สองการแข่งขันชิงแชมป์โลกครั้งแรกที่ประเทศอังกฤษ จัดขึ้นที่เมืองใดอ่า ข้อที่สามลูกเทเบิลเทนนิสซึ่งทำจากเซลลูลอยด์หรือพลาสติกนะครับจะต้องเป็นสีใด ข้อที่สี่ ขนาดของโต๊ะจะเป็นรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้านะครับจะต้องมีความกว้างและความยาวเท่าใดนะครับเมื่อสักครู่ที่เราเรียนไปนั้นคุณครูก็จะได้บอกไปทั้งหน่วยที่เป็นเมตรแล้วก็หน่วยที่เป็น ฟุตด้วยกันนะครับ และสุดท้ายข้อที่ห้า ไม้เทเบิลเทนนิสมีสองด้านอ่า จะต้องเป็นสีใดบ้างอันนี้ไม่ยากเลยนะครับสำหรับ ใบงานที่คุณครูให้ทำในวันนี้นะครับทุกข้อง่ายมากนะครับถ้า ใครที่ตั้งใจฟังตั้งแต่แรกนะครับเราก็จะสามารถทำใบงานนี้ได้นะครับไม่ยากเลย นะครับ และสุดท้ายนี้และสุดท้ายนี้ ครูโต้งก็ต้อง ฝากนะครับอีกครั้งหนึ่งก็คือให้เรา เตรียมอุปกรณ์นะครับเพื่อที่จะใช้เรียนในชั่วโมงต่อไปนะครับ ที่เราจะต้องเตรียมก็คือจะเป็นในส่วนของ ไม้ เทเบิลเทนนิสหรือไม้ปิงปองนะครับแล้วก็ลูกเทเบิลเทนนิสหรือลูกปิงปองนั่นเองสองอย่าง ให้เราเตรียมไว้เพื่อที่จะใช้เรียนในชั่วโมงต่อไปในครั้งต่อไปนะครับ ซึ่งถ้าใครมีแล้วก็ไม่จำเป็นต้องซื้อใหม่นะครับ ถ้าใครมีที่บ้านแล้วก็ไม่จำเป็นต้องซื้อใหม่นะครับก็ให้ใช้ของเดิมไปก่อนนะครับ คิดไว้ว่านะครับเราใช้เพื่อการเรียนรู้นะครับเราไม่ได้ใช้เพื่อการแข่งขันดังนั้นไม่จำเป็นต้องซื้อ ของที่แพงจนเกินไปนะครับเอาที่สามารถใช้เรียนได้ ก็พอแล้วนะครับ สำหรับคนที่จะต้องการซื้อใหม่นะครับหรือใครที่มีแล้ว เห็นว่าของเดิมไม่ดีไม่เป็นไรนะครับเรา เอาแค่พอเรียนนะครับพอเรียนได้ไม่จำเป็นต้อง เป็นของใหม่ เท่านั้นนะครับ โอเคครับสำหรับวิชาพละศึกษากับคุณครูโต้งในวันนี้ก็ ขอจบเพียงเท่านี้นะครับแล้ว ค่อยพบกันใหม่ในครั้งต่อไปครับสวัสดีครับ